กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวสวนสยามกันนะคะ
สวนสามน้ำ
สวนสยามทะเล
สวนสาม
กรุงเทพ เขาบอกว่าที่สวนสยามนี้เป็นทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ พร้อมไหมครับเจ้านายพร้อม
พร้อม
จะไปทำอะไรครับ
จะไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำเหรอ
เล่นน้ำป๋อมแปม
ปอมแปม ทำท่าสดชื่นหน่อย
สดชื่นดี
อย่างนี้เลย นี่นี่ทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราต้องมาเข้าทางนี้เราไปหาที่จอดรถกันนะ
ซื้อตั๋วนะครับ
ค่ะ
บัตรค่าเข้าแล้วก็เล่นสวนน้ำได้ทั้งวันเลย ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่น Big Pack ในราคา ห้าร้อย บาททั้งวัน
ค่ะ
ครับ จาก เก้าร้อย
เด็กและผู้ใหญ่เลยอะคะ
ใช่
ห้าร้อยบาทอ่าผู้ใหญ่คนละห้าร้อยอ๋อเหรอ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เจ้านายไม่เสีย
สามขวบไม่เสีย
ต่ำกว่า ร้อยยี่สิบ ไม่เสีย
ไปเราไปข้างในกันนะ
ป้าลูกไป
อ่า ถึงแล้วเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ด้านขวานี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ ไวกิ้งหรือเปล่า ไม่แน่ไปแล้วนะ สองคนพ่อลูกจูงมือกันไปแล้วนะ นี่เราจะเล่นของเล่นก่อนนะคะ เพราะว่าเรามาตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่ง สวนน้ำตัวสวนน้ำเขาจะปิดประมาณห้าหกโมงนะคะ เดี๋ยวบ่ายๆเราค่อยไปเล่นสวนน้ำก็ได้นะ อ่ะ นั่งชิงช้าไหม เราจะไปโซนไหนกันนะ เครื่องเล่นนี้นะก็เรียกว่าบูมเบอแรงนะคะ บูมเบอแรง เห็นไหม ขึ้นยัง กำลังขึ้นไปแล้ว นู่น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  <laughs> ขึ้นไปข้างบนแล้วนู่นน่ากลัวมากเลย น่ากลัว จะปล่อยแล้ว อันนี้ถอยหลังนะ ถอยแล้ว น่ากลัว หมดแล้ว มีตัวรีสอร์ทด้วยนะคะ ร้านอาหาร มีอาหารตามสั่ง เดี๋ยวเราค่อยมากินกันนะ แล้วก็ระหว่างทางก็มีเป็นพวกร้านขายของ เต็มไปหมดเลย จะไปเล่นล่องซุงนะคะ ล่องลูมว้าว
ไม่ถึงก็ใหม่
ถึงไหม
ถึงเปล่าลองดูดิ
ถึงหนึ่งร้อยเซนไหม
ถึงเปล่าไม่ถึงเก้าสิบเองเอาปลาปลา
เก้าสิบห้า
โซนของน้องอยู่ด้านนู้นนะคะ
ปลาปลา
เขาบอกว่าน้องเจ้านายเล่นไม่ได้นะคะ ส่วนสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเซน ขั้นต่ำหนึ่งร้อยเซนนะคะ เขาบอกว่าให้ไปเล่นโซนเด็ก โซนเด็กอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปโซนเด็กสำหรับเด็กเล็กกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ โซนเด็ก อันนี้เป็นสำหรับเด็กเล็กเลย ก็จะมีล่องเรือ น้องนายล่องเรือนี้ก็ได้ลูก
อ๋อเออกำลังสองอย่างเองเหรอ
เป็นม้าหมุน หงได้ไหมคะ อ๋อ หงเล่นได้ ก็เดินตรงมานะคะ
ไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์
ก็จะเป็นแดนผจญภัยแดนไดโนเสาร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะข้างในจะมีอะไรไหมเจ้านายแนะนำเพื่อนๆด้วยนะ
ไม่มี
เป็นเป็นไดโนเสาร์ลูก ไปดูไดโนเสาร์กันค่ะ
ไม่มี
ไปแล้ว เราจะไปดูไดโนเสาร์กัน
ไดโนเสาร์ว้าว
เข้ามาแล้วข้างใน
ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มีอะไรลงสีอ่ะ
ว้าวข้างบน
ไดโนเสาร์
ข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบนเหรออยู่ตรงไหน
ตรงไหนอ่ะ
ช่วยมองด้วยนะไดโนเสาร์อยู่ไหน
และ
ตรงไหน
ชี้ด้วยนะ
ที่อยู่เบื้องหน้าของท่านนั้น
นะ
นี่ไงไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อยู่นี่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 เอ้ยเย้
มันคือช่องแห่งความรกร้าง ซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ดึกดำบรรพ์นานาชนิด
บ๊ายบายไดโนเสาร์ด้วย
และที่สำคัญ
มันมีเสียงด้วย
เออมีเสียงด้วยนี่อันนี้ก็มีนก
มันยังเป็นรังไข่ของไดโนเสาร์บาง
เหมือนที่
นี่
ตัว
เจ้านาย
นี่นกนกนก
เหมือนที่เจ้านายได้ได้ตัว
และเราก็ได้พบกับ
นี่นี่นี่อยู่บนนี้อยู่บนนี้
ของเล่นมา
เจ้าเทราโนดอน
นี่อยู่บนนี้
ของเล่นมาเนี่ย
เอ้
ไดโนเสาร์ชนิดบินได้เหมือนนก
เล่นมาตรงนี้เลย
มันคอยระแวดระวัง
นกบินได้ไหม
บินได้
อยู่บนหน้าผา
ของปลอมเหรอโน่นโน่นมางู
จับจ้องทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว
snake งูงู
โดยเฉพาะไข่ที่อยู่เบื้องล่าง
งู อนาคอนดา
วันใด ออกหาอาหารไม่ได้
อนาคอนดาเอามี baby มีไข่ด้วย
ไข่ของไดโนเสาร์ แต่เจ้าตัวอ่อนที่ลืมตาดูโลก
baby baby
ก็คืออาหารชั้นดีของมันนั่นเอง
baby
ไม่ใช่แต่เจ้าเทราโนดอนเท่านั้น ไอ้เจ้างูยักษ์ก็ยังไม่ละเว้น
นู่นข้างบนนู้นก็มี
ที่รอคอยจังหวะเพื่อฉวยโอกาส แย่งอาหารชิ้นเดียวกันนั้นมาเป็นเจ้าของ
เอ้ยนี่ไดโนเสาร์คอยาวคอยาว
และเราหวังว่า มันคงไม่เห็นพวกเราที่นั่งอยู่บนรถ
ว้าวคอยาวมากเลย
เป็นอาหารเหมือนกับไข่ของไดโนเสาร์นะครับ
โอ
ตัว้นี้กินพืชพวกนี้กินพืช
ทานจากถ้ำรังไข่
นี่ไงคอยาว
โอ้โห เจ้าบอนโทโซรัส
โอ้คอยาวมากเลย
มันคือยักษ์ใหญ่ คอยาวเจ้าแห่งหนองบึก
สนุกมากเลยอ่ะ
มันคือไดโนเสาร์
ไปสนุกมาก
ซึ่งถือกันว่า
สนุกมาก
ดูอ่ะ
เป็น
สนุกมาก
เลย
สัตว์ที่มีขนาดใหญ่
เลยอ่ะลูก
เรือดูสนุกมาก
ที่สุดเท่าที่โลก
ใช
เลยอ่ะ
่
แต่ที่ใหญ่สุดๆเห็นจะได้แก่
มันไม่มีผีเลยอ่ะ
เจ้าโซโลปอด
ไม่มีหรอกค่ะ
ซึ่งมีน้ำหนักถึงสามสิบตัน
ผีข้างหน้า มี
หรือเท่ากับช้างห้าเชือก
ตัวแล้วข้างหน้า
มีลูกมันด้วย
ไดโนเสาร์พันธุ์นี้
มีลูกมัน
ชอบกินพืชเป็นอาหาร
ลูกมัน
หนองบึงแห่งนี้
ไหนโน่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 นอีกตัวนึง
จึงเป็นขุมทรัพย์ แห่งอาหารของพวกมัน
เออ
และใกล้กันนั้น เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง
นี่ นี
ข่วามือนั่นไง มันมีชื่อว่าไทรซีราทอป
ไปทีละครับ
หรือ ไทรเซราทอป
อะไรอ่ะ
ใครเขา
ซึ่งเป็นชนิดกินพืชเหมือนกับเจ้าคอยาว
ไทรเซรา
มันมีเขาสามเขา มีแผงที่หัวเหมือนจาน
ไดโนเสาร์
นั่นแหละคืออาวุธไว้คอยป้องกันตัว
เห็นเปล่าดูข้างๆดูตรงพี่ออม
ต่อไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายที่กินเนื้อเป็นอาหาร
นี่ไง
แต่ก็ยังดี
ไดโนเสาร์
ที่เจ้ายักษ์ใหญ่คอยาว
โอ้
และไอ้หัวจานสามเขาพวกนี้
ผ่านน้ำ
โอ้ผ่านน้ำแล้วผ่านน้ำ
มันไม่กินคน มันช่างน่ารักอะไรเช่นนี้
หมุน
เมื่อมีธารน้ำตก ก็น่าจะสันนิษฐานกันว่า
อืม
น่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่
นี่มนุษย์มนุษย์มนุษย์
หลังจากที่พวกของไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว
มนุษย์
จากนั้นมา
มนุษย์โบราณ
สัตว์
โอ้ย
ก็ถือกำเนิดเกิดใหม่ขึ้นบนโลก
ม ของปลอม
ว่ากันว่า
ของปลอม
เจ้าลิงจอนนั่นแหละคือบรรพบุรุษของมนุษย์ยุค และของพวกเรา เราจะเห็นชีวิตของมนุษย์ยุคนั้น มักมีที่อยู่อาศัยตามถ้ำ ตามแนวเชิงเขาที่มีหิมะ อันเป็นที่มาของแหล่งน้ำความอุดมชุ่มชื้นซึ่งมนุษย์ยุคหิน
ไม่มีหรอกไม่มีผี
สามารถหาอาหารกินได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดยการล่าสัตว์ด้วยอาวุธที่ทำจากหินและไม้
อ่าของปลอมเห็นไหม
เมื่อยุคเหล็กก็ทำจากหนังสัตว์ที่เหลือจากอาหารนั่นเอง
ไปต่อนี่ไดโนเสาร์ นี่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 
และใกล้กันนั้น
นี่อีกแล้วค่ะ
นี่นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้านี่
ไอ้เขาหลังหนาม
นี่นี่นี่ซ้ายมือนี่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 ฝั่งนี้
เหมือนขนเม่น พันธุ์นี้คือ
ฝั่งนี้
แองคิลอซอรัส
นี่นี่นี่ฝั่งนี้
ทั้งลำตัวบึกบึน ทรงพลัง
มีแหนมีหนาม
เหมือนรถถังหุ้มเกราะ
มีหนาม
ไม่ใช่มีแหนมนะมีหนาม
จนไม่มีใครกล้าต่อแย่กับมันได้เอาละทุกคน
เออมีหนามด้วย
เส้นทางนี้ออกจะวิบากสักหน่อยนะครับ
เอาละทุกคนจับดีๆนะคะ
มีทั้งน้ำขัง พื้นผิวก็ขรุขระ นั่นไง เจ้าโคโดโม สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ชอบความชื้นแฉะและยังได้ชื่อว่า จอมลักขโมยอาหารที่แสนดุร้าย แต่นั่นไง
นก
ไดโนเสาร์กะโหลกเหล็ก พาซีเซฟาโรซอร์ ไอตัวนี้
โอ้
พฤติกรรมของมัน เสมือนกับแพะภูเขา
นี่
ที่วิ่ง้ชนกันโดยเอาหัวโขกกันโดยเฉพาะพวกที่กำลังคึกคะนอง
โอ ตัวใหญ่ไหม
วัวอ่ะมากเลยอ่ะ
และเพื่อการต่อสู้เอาชนะ และที่ตรงกันข้ามนั้น เราจะเห็นมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่นั่นไงสเตโกซอรัส ไดโนเสาร์หลังหนามอีกชนิดหนึ่ง
หลังหนาม
ที่สันหลังมีเกล็ดใหญ่
หลังหนามเลยไหม
ท้ายหนามงอกเป็นแผงเรียงกัน และเกล็ดที่ว่านั้น
ตามผมมาไหมเนี่ย
มันมีไว้เพื่ออะไรกันนะ
ไหมเนี่ย
ก็มีไว้ในการบังคับทิศทางเพื่อการเดินนั่นไงล่ะเห็นไหมล่ะมันกำลังวิ่งอยู่นั่นไง
เห็นไหมล่ะ นั่นไง
นี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่
ว้ายลิ้นยาวเลยตัวนี้
ณ จุดนี้ ความดุร้ายกำลังจะเริ่มขึ้น
โอ้
เพราะเราได้เข้าถึงเขตอันตราย ของพวกไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อตระกูลต่างๆ ขึ้นชื่อลือชาเห็นจะได้แก่ แทโรโนซอรัส บางตัวนั้นมีแผงกระโดงเป็นแผ่นอยู่บนหลัง จัดว่าหายากชนิดหนึ่ง และทางด้านซ้ายมือนั่นไง
นี่นี่
เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง
นี่ มีหงอนอยู่ข้างบน
มีหงอนที่หัว
มีมีหงอนอยู่บนหัวด้วย
ปากคล้ายเป็ด มีชื่อว่า
มีหงอนอยู่บนหัวด้วย
พาราซอร์ ดูสิหงอนของมันช่างยาว แถมยังกวงเป็นโพรง เหมือนกับเป็นฟองลมที่มีไว้เพื่อการหายใจ
นี่ไง
แต่ที่แน่ๆ
นี่ไง
มันอาจหายใจไม่ออกก็ได้ ถ้าหากเป็นเหยื่อของเจ้าไทแรนโนซอรัส
ว้าว เต็มเลย
อันแสนดุร้ายที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง
โอ้ตัวนี้ดูทีเล็ก
นี่
ใช่ไหมทีเล็กใช่ไหม
และเมื่อพูดถึงเจ้าทีเล็ก้
โอ ทีเล็ก
หรือไทแรนโนซอรัส จะมีใครบ้าง
ทีเล็กอ๋อทีเล็ก
ที่ไม่รู้จักถึงความร้ายกาจที่กินสัตว์ที่อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวจริงๆ และเมื่อมันยืน จะสูงราวห้าเมตร และมีความยาวราวกิโลต่างๆพละกำลังจากท่อนขาอันใหญ่โต
เปล่าทาง
เต็มไปด้วยมัดกล้าม
ทาง มาแล้ว มาแล้ว นี่มาแล้ว
แต่ก็มีกรงเล็บที่แหลม
ไดโนยืนด้วย
ราวด้วยหัวใหญ่โตเขี้ยวงง
มาแล้วอ่ะยืนดูได้ยืนดูได้แล้วหมดแล้วสะพานเหล็กสะพานเหล็ก
ราวกับคนเขี้ยวนั้น สามารถเคี้ยว และฉีกให้เป็นชิ้นๆในพริบตา
สะพานเหล็กหมดแล้
ไม่เชื่อ
ว
สนุกจัง
คุณจะลองเข้ามาเคี้ยวดูเล่นบ้างก็ได้นะครับ
ออกมาด้านนอกแล้ว
มีไม่มี
ไกลออกไป
มีไม่มี
คือไดโนเสาร์พันธุ์
มีอะไรไดโนเสาร์ที่เนี่ยนี่มาไดโนเสาร์แล้ว
ดูดูดู มีลูกด้วยมีลูกไดโนเสาร์ด้วยลูก
กำลังหนีภัยอะไรสักอย่าง
เออ
ลูกไดโนเสาร์
แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราขอเตือนคุณว่า
เฮ้ย มีช้างด้วยช้างว่ายน้ำ
พวกเราทุกคน กำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้
ช้างช้างช้าง
เพราะที่นี่ มหันตภัย กำลังคืบคลานมา
จบแล้วเหรอ
เราขอให้ทุกท่าน
หมด
อ่าหมดแล
เตรียมตัว
้
เตรียมใจ
ว
ครับเมื่อกี้ไปดูไดโนเสาร์มาสนุกไหมครับ
ฉัน
ตกใจไหม
ตกใจ
ตกใจนิดนึงอ่ะ
แต่นิดเดียว
เดี๋ยวเราจะไปโซนต่อไปนะคะ เขาบอกว่า
ไปล่องแก่งแพกัน
อ่าไปล่องแก่ง
ล่องแพ
ตามมานะ
ไปล่องน้ำกันล่องแพ